จากประสบการณ์ของพวกเราที่ผ่านกันมา การปฏิบัติงานขนส่งทางทะเล ไม่มีวันไหนที่ทุกอย่างนั้นง่าย
ต้นเรือในคู่มือการทำงานมีบอกหมดทุกอย่างแล้วว่าจะต้องทำยังไง ก็ เองก็ทำตามนี้ไปแล้วกันนะ
ลูกเรือหลายคนต้องเผชิญกับปัญหาที่ไม่เคยถูกเล่าออกมา ขั้นตอนที่ซับซ้อน การทำงานโดยเชื่อในวิธีที่เคยทำมา
คู่มือการทำงานมีเยอะมากเลยครับ ลูกเรือจำได้ไม่หมด ถ้าไม่มีคนให้คำแนะนำ
เอกสารที่มากเกินจำเป็น การทำงานภายใต้แรงกดดัน และความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ทุกวินาที
ก็ปฏิบัติตามขั้นตอนปกติแล้วครับ แต่มันก็ยังเกิดเหตุขึ้นอยู่ดี
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดกับผม กับคนอื่นไม่เกิด แต่มันเกิดที่ผม
เมื่อไม่เข้าใจ ยังขาดทักษะ หรือความตระหนักไม่เพียงพอ ความผิดพลาดก็เกิดขึ้น โดยที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่โครงการบนกระดาษ แต่เป็นการที่ผู้นำลงไปหาผู้ปฏิบัติงานจริง ไปรับฟังปัญหาและให้คำแนะนำบนเรือ เราแบ่งปันความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเรียนรู้จากทุกเหตุการณ์ด้วยกันทั้งกองเรือ
จำไว้นะเราทำงานเกี่ยวกับอาหาร เราจะต้องแต่งตัวให้ถูกสุขลักษณะนะรวมถึงความสะอาดด้วยนะ
นอกจากนั้นเรายังใส่ใจพนักงานใหม่ โดยให้มีพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิด การให้ความรู้และปลูกฝังสิ่งที่ดีเพื่อให้เขาปฏิบัติงานด้วยตัวเองได้ เมื่อผู้นำลงมือทำให้เห็นจริง ลูกเรือจะเกิดความเชื่อมั่น เมื่อหัวหน้าแสดงให้เห็น ผู้ใต้บังคับบัญชาก็พร้อมจะเดินตาม และเมื่อทุกคนเข้าใจว่าทำไมต้องปลอดภัย Safety Culture ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของงาน ถึงแม้เราไม่ได้อยู่กับพวกเขาตลอดเวลา เพราะเราเชื่อว่าภาวะผู้นำสามารถสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นจริง แต่นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินหน้าต่อไป อย่างไม่หยุดยั้ง
ร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย
อยากให้ทุกคนทำงานได้ปลอดภัยได้กลับบ้าน ไปอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข
เป้าหมายของเราคือ Zero Accident Zero Breakdown
<laughs>